ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่องสร้างเดิมเกม Codm Mobile วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นปืน PDW นะครับผมแล้วก็วันนี้ได้มีตู้ปืนมาใหม่เป็นตู้ของปืน PDW เหมือนกันนะทุกคนนี่ เฟี้ยวจัด ของหลักๆก็จะมี PDW นะครับผมแล้วก็ไอ้นี่ตัวละครอีกาที่ผมมีอยู่แล้วทุกคน ต่อไปก็คือระเบิดคอนมอสนะครับผมแล้วก็ SNRS คอนมอสนี่ แล้วก็นี่ท่าเต้นโคตรเท่โอ้โห โคตรกวนอ่ะ เฟี้ยวจัด โอ้โหมีเพลงให้ด้วย แล้วก็ปืนพกคอนมอนะครับผมแล้วก็ DRH ที่สั้นเหมือนชีวิว9เลยโอ้โห ต่อไปก็คือคอร์ดิ้งการนะครับผมนี่ แล้วก็มีดคอนมอนะครับผม แล้วก็เนี่ยถังนิวเคลียร์ทุกคนตุ้งเต็งก็ส่วนมากในตู้นี้ก็จะมีแบบพวกคอนมอนะทุกคนเนี่ย 3-4 ชิ้นอ่ะ ก็ผมมีงบทั้งหมด810 CP นะครับผมถ้าผมได้ตัวละครซ้ำผมจะได้ CP คืนมาตามช่องที่ผมสุ่มนะครับผม ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับถ้ากดแล้วก็ สุ่มกันเลย30 CP แรก ได้อะไรวะ ได้อะไร กับลงตัวละครได้มีดทุกคนไม่ได้ใช้ เอามาแมวอะไรโอ้โหรอบ2 50ได้อะไร ถ้าเต้นมาดิ เรียบร้อยสติ๊กกี้โอ้โห เอาของคอนมอนมาเลยเอาไปก็80 CP มาไหมมาไหม เฮ้ยท่าเต้นไม่ลงให้หน่อยเหรอวะ เริ่ม <laughs> โอ้ยเริ่มเกลือ ต่อไป อะไร อะไร มาจะ เอาของคอนมอนมาหมดไม่ได้นะ โอ้ย เริ่มเจ็บปวด เฮ้ยท่าเต้นอะเต้นให้หน่อย เพื่อความเป็นสิริมงคล กดเลย ได้อะไรได้อะไร เอ้ยอย่าได้เลย ท่าเต้นและโว้ยโหแปลว่าทิ้งนี้ได้ ก็ผมสุ่มไม่ได้แล้วนะครับผมรอบต่อไป560เลยโคตรแพงโอ้โห ก็ เดี๋ยวไปดูของแต่งปืนของผมกันเลยทุกคนก็ intro มา ก็มาดูหน้า loadout ของผมกันเลยทุกคนก็ skin ที่ผมใช้ก็คือ PDW Royal Crimson นะครับผมก็อันแรกผมใช้เป็นตัว OWC Markman นะครับผมต่อไปคือ Red Dot ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมถ้าไม่ใส่ให้ใส่เป็นตัว ตัวใต้ลำกล้องก็ได้นะครับผมหรือเป็นตัวปากกระบอกปืนที่ลดแรงดีดนะครับผม ต่อไปคือ MIP นะครับผมเป็นตัวพันท้ายนะทุกคนต่อไปคือ OWC Laser Tactical นะครับผม ต่อไปคือ Stripper Grip นะครับผมก็ตามนี้เลยก็ผมปืนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน ก็ถ้าของแต่งผมผิดพลาดก็ แนะนำกันมาได้นะครับผม ก็วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่น rank นะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้จับปืนนี้นะครับผมยังแบบมั่วๆปืนนี้อยู่ทุกคนก็สามารถแนะนำของแต่งผมมาได้นะครับผม ก็ตามนี้เลยเดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลย ไปกัน ผมก็ได้มาเป็นโหมด Hard Point ด่าน Standoff นะครับผม ไป ตัวอีกาเขาหล่อเท่แต่เดี๋ยว แน่ท้าที่มือดำเมื่อกี้ โอ้โห เฟียวจัด เท่เกิน ไป ไปดูปืนเรากันดีกว่า นี่
It's too close.
เฮ้ยอยู่บนบ้านปะ ตายไปดิ
Hardpoint is ours.
อุ้ย
We've taken the
โอ้ Molotov หลังเข้า
Hardpoint contested.
ตายปืนนี้ก็ยิงไกลได้ทุกคน เพราะผมถ้าใส่ marksman มาก็ยิงไกลได้ดีอยู่นะ สำหรับผมนะครับผม มาดิเฮ้ย ทำอะไรตรงนี้ทำอะไรตรงนี้
UAV recon standing by.
มาดิ
Repeat, UAV recon
มาดิครับมาดิครับ อยู่ไหน
Friendly Shock RC is ready. Hunter killer drone on standby.
อ้าวไม่โอ้โห
It's too close. Fight harder.
ตายไปแล้วโหย
Hardpoint contested. Hostiles have the
ปืนโอ้ยไม่ตาย
lead.
ปืนนี้ผมว่า damage มันเบาไปนิดนึงนะครับผม ผมน่า โอ้โห snipe ระเบิดผมต้องใช้หลายเม็ดในการฆ่าอยู่เลยทุกคน น่ะ
Hardpoint locked down.
แต่ปืนมันก็ยิงไกลได้ดีอยู่นะ น่าถ้าเท่าที่ของผมมันก็ยิงได้ทุกคนระยะไกลอ่ะ ได้ดีด้วยแหละ snipe จากไหนวะ ตายไปดิ ตายไปดิ เดี๋ยวเสียงอะไรเสียงพูดจากไหน นั่นไง ตายไปดิ snipe ระเบิดเหรอ
Hostiles have
เฮ้ยถ้า damage ปืนถ้า season หน้าโดน buff แล้ว damage ปืนแรงกว่านี้ปืนนี้น่าจะดีนะ ดีมากด้วยทุกคนดูดิ เพราะปืนลั่นอย่างแรกปืนลั่นไวอยู่แล้วก็อย่างที่สองคือปืนมันนิ่งอยู่นะทุกคน ถ้า damage มันดีก็โอ้โหปืนน่าจะโกงอ่ะ
It's too close.
ไม่น่าจะโกงแบบน่าโกงเลยแหละ
Lost the lead.
ตายโอ้โหตายคู่ เกินไปเฮ้ยมาเกิดนี้พอดี ไปเพื่อนเข้าโจทย์ไปฆ่ามัน ไปฆ่ามัน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ ตาย ตาย ตายโอ้โหปืนโคตรผิว ถ้า damage แรงนี่ปืนผิวปืนโคตรดีอ่ะ สามารถมันเป็นปืน meta ได้เลยถ้า damage แรงน่ะ โคตรเท่โอ้โห
Enemy UAV spotted.
นั่นผมว่า season หน้าอาจจะมี buff ก็ได้ใครจะไปรู้ คือเพราะตู้ regen มาขนาดนี้ น่าจะ buff ก็ได้ใครจะไปรู้ ไป ขึ้นนะขึ้น ตายตายไปดิ
Hardpoint is ours.
มาอีกเปล่า
Hostiles have the hardpoint.
ตายไปดิ
Locked down.
ไม่เปล่า ไม่เปล่าเอ้ย
โอ้โหสไนระเบิดอันนี้ก็ไม่เอา
โหสไนระเบิดมาอย่างนี้อันนี้ก็ไม่เอา มาดิ ไม่เปล่า อ้อยกระโดดไม่ขึ้น
Tied for the lead.
อยู่ข้างบนนี่หว่าโอ้โหนึกว่าอยู่ข้างล่างสไนระเบิดอันนี้ก็ไม่เอา
Hardpoint lost. Enemy UAV spotted. Hardpoint is ours.
ห่อถ้าเต้นโคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรได้ชอบจัดอ่ะ
Hardpoint contested.
มีตัวขึ้นมา ตาย มันมาอีกแน่เลยว่ะ
Hostiles have captured the hardpoint.
นั่นแหละทีนี้ สไนระเบิดหรอสไนระเบิดหรอเจอ PW ไปดิ โอ้ถ้าซีซั่นมาโคดีบัฟให้แบบปืนแรงนี่โอ้โห
Hardpoint identified.
ดีไปไหน มันอาจจะเป็นปืนโกงในซีซั่นหน้าก็ได้ทุกคนใครจะไปรู้ ฮ่า ไปฆ่ามันไปฆ่ามัน ไปฆ่ามัน เฮ้ยสไนระเบิด อยู่ไหนวะสไนระเบิดเหรอ เฮ้ยกระสุนหมด แต่เสียดายนะปืนนี้มันไม่มี magazine ให้ใส่เพิ่มอะทุกคน ถ้าแบบมี magazine แบบ damage ให้ใส่เพิ่มนี่โอ้โห อย่าเรียกว่าปืนเลย
โหดเกินปืนแล้วแต่โดนสไนระเบิดบ่อยๆเว้ย
โดนเยอะไม่ได้โดนปืนกลเลยโดน snipe ระเบิดอะ ตายไปดิ ดีจัดอะดีจัด เฮ้ยหลังเข้า ตายไปดิตายไปดิ ตายไปดิโอ้โห ตายไปดิโอ้โห แล้วขนาดปืนอะไม่มี magazine ให้ใส่เพิ่มยัง50นัดเลยอะทุกคน
Hardpoint contested.
ปืนโกงเกินแบบเหมือนได้ช่องฟรีๆมาช่องหนึ่งอะโอ้โห เฮ้ยธนูใครวะ ระแวงมาแล้วเนี่ย มาทางไหน เจ้าจะมาทางไหน อ้าว มาทางไหน ตายไปดิ เสียงอะไร มาดิ อยู่ไหนหมดวะ เอาเฮ้ยอยู่ไหนหมดเฮ้ยสไนระเบิดเหรอสไนระเบิด ตายไปดี
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
โอ้ อยู่ไหนวะ
Hardpoint is ours.
โอ้โหตายเลย
Hostiles have captured the hardpoint.
มาดิมา ดิ
Hardpoint locked down.
อยู่ไหน
Hardpoint contested.
อยู่ไหนมันวะ สไนระเบิด
Be advised, hostile sentry gun spotted.
มาดิ
Enemy sentry gun has been destroyed.
มาดิ ไหน เฮ้ยโอ้โหเพื่อนเฮ้ยตาด้วงหมดเลยเพื่อน
Hardpoint contested.
คิวยับยับ เฮ้ยแต่ว่าปืนนี้ถ้าแบบโอ้โห damage ดีนี่ ปืนเล่นมันกว่านี้เยอะทุกคน ดันให้โคดี้ buff อะ ถ้า buff นี่ปืนนี้เล่นอย่างมันอะเพราะ magazine เหมือนแบบได้ mag ฟรีมา แบบมี50นัดอะปืนอะโคตรเยอะ
Drone deployed. Objective almost complete. Keep it up.
โอ้แต่เนี่ย damage มันเบามันเสียอย่างเดียวแหละทุกคน มันเสียที่ damage เบาเนี่ย ไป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 ฆ่ามันไปฆ่ามัน
Contested.
มันดิครับ ตายไปดิ ไอ้เหี้ยเปล่า ไม่ก็เปล่า เดี๋ยววะ ก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150ต่อ63สุดจะหล่อเท่
Grenade out! Contact with enemy!
อีควอไลเซอร์โป้ง โป้ง โป้งเรียบร้อยโดนนัดสุดท้าย เกินไป ไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันเลยนะทุกคน ผมก็ได้แต้มทั้งหมด 6,361 นะครับผม
Just another day.
ไปดู kill ไปดู kill ไปดู kill แต่ได้ kill เท่าไหร่วะ kill เท่าไหร่ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด39 kill นะคน หลอดเท่จัดจ้านโอ้โห ก็เป็นไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้ครับ ผมคิดว่า PDW นี่ก็เล่นได้ทุกคนถ้ามันมี damage มากกว่านี้จะเป็นปืนที่ดีมากทุกคนเพราะว่าปืนนิ่งอยู่แล้ว แล้วก็มันยิงระยะไกลได้ด้วยนะครับผมก็เนี่ย ถ้า damage แรงนี่โอ้โหปืนโคตรดี แต่ตอนนี้ damage มันยังเบานะครับผมมันก็เป็นพวกลอง Q9 นะครับผมก็วัดกับพวก Q9 ระยะทุกคนระยะกลางก็ Q9 อาจจะมีสิทธิ์ชนะได้ถ้า damage PDW แรงกว่านี้ก็อาจจะสูสีกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้กันเลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ฟิว